สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมเซลล์สนนะครับจะพามาชมรถตัก Lugong นะครับรุ่น T936 นะครับเป็นตัว หนึ่งที่สร้างชื่อให้ทางบริษัทนะครับเป็นตัวที่ลูกค้านิยมไปตักหินตักทรายนะครับตามร้านวัสดุก่อสร้างก็ดีแล้วก็ตามแผ่นปูนนะครับตัวนี้เครื่องยนต์103แรงม้านะครับก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเขาสามารถทำงานหนักได้นะครับเครื่องยนต์4สูบ103แรงม้าเทอร์โบนะครับล้อขนาด 16/70 ขอบ 20 นะครับเป็นล้อขนาดใหญ่ดิสเบรก4ล้อเอวอ่อนนะครับสามารถใช้งานในพื้นที่แคบๆได้นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับบุ้งกี1คิวครับผม นะครับตักได้2ตันนะครับแรงเขาสามารถยกได้ถึง2ตันนะครับยกถุงสูงถึง4เมตร5นะครับ 4.5 เมตรนะครับแล้วก็ ห้องคนขับนะครับติดแอร์ นะครับติดซีลแอร์เย็นเฉียบเดี๋ยวผมจะพามาเยี่ยมชม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์103แรงม้าเทอร์โบนะครับจะเป็นยังไง นะครับ นี่คือเครื่องยนต์นะครับของLugong T936 นะครับ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะครับมีหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับที่สามารถระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดี นะครับ ท้ายถ่วงมานะครับ ให้สมดุลเวลายก หนักๆนะครับท้ายจะไม่กระดกนะครับเดี๋ยวชมห้องคนขับกันครับ control เดียวนะครับควบคุม4ทิศทางขึ้นลงหงายคว่ำนะครับ ห้องคนขับ รุ่นนี้นะครับมีเกียร์ slow นะครับมีเกียร์ high มีเกียร์ slow มีพัดลมมีแอร์นะครับ วิสัยทัศน์ในการมุมมองเห็นนะครับจะชัดเจนนะครับ ด้านบนมีไฟไซเรนนะครับ ในขณะที่เราทำงานนะครับก็จะเป็นจุดเด่นนะครับ ป้องกันอันตรายได้นะครับมีไฟไซเรน ให้นะครับ บุ้งกี1คิวครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ โครงสร้างใหญ่แข็งแรงนะครับบึกบึน103แรงม้ารุ่นนี้ไม่ทำให้ใครผิดหวังนะครับพี่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่แข็งแรงบึกบึน พี่ๆสามารถมาเยี่ยมชม ดูชมตัวจริงได้นะครับที่ศูนย์ขอนแก่นนะครับมาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับ 064-918-0280 มีโปรโมชั่นดีๆนะครับไว้รอพี่ๆทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณมากครับ